มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
ครับเตรียมพร้อมครับกลับมาไป ออดิชั่นวันนี้ ครับผมนี่เกาะติดกันมากเลยนะฮะ
ต่อให้โลกสลาย
ต่อให้มีร้านรับเราเข้าไปเล่นแค่ร้านเดียวแต่ว่าร้านนั้นเขา happy ที่จะมีเราเข้าไปจริงๆหรือว่าคนที่มาดู happy ที่อยากจะดูเราจริงๆผมก็ ไม่ได้เกี่ยงเรื่องที่ว่าแบบเฮ้ยเรา เสียใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่รับเราถ้าเรายังอยากเล่นอยู่อ่ะมันมีที่ให้เราเล่นเสมอครับ
เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกให้ฉัน แต่วันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง เพื่อคุณจะเลี้ยวมองกันสักที วันจะร้องลูกทุ่ง
ใช้ได้ใช้ได้
นะ นะคะ
เล่นดี
ทางร้านก็ชอบนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวพี่ ขอให้น้องทิ้งเบอร์ไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่ปรึกษากันแล้วจะโทรกลับไปนะคะ
ได้ครับ ได้ครับผม ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยสู้เรื่องราคาครับแต่ว่าถ้าเกิด เหมือนถ้าผมได้ถูกกว่านี้เพื่อนๆผมก็มากันไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็มีค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรด้วยอย่างหนึ่งก็ต้อง มันต้องให้ อย่างน้อยผมต้องไปทบตรงนั้นด้วยเพราะแต่ก่อนผมก็มีค่ากินของผมคนเดียวมีซื้อเล่นเสร็จก็เก็บเงินซื้อของนู่นนี่นั่นซื้อ iPhone ซื้อแว่นเว่นซื้อรองเท้าซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่แต่ว่าตอนนี้มันแบบต้องเก็บเงิน 20,000 นะไม่ครับไม่อารมณ์เสียไม่อารมณ์เสียเลยผมจริงจังกับคำว่าดนตรีมากครับผมเป็นคนจริงจังกับคำนี้แบบสุดยอดเลยผมเล่นร้านหมูกระทะแล้วไงอะผมทำให้เจ้าของร้านหมูกระทะยิ้มได้ผมทำให้เมียเขายิ้มได้ผมทำให้ลูกเขาวิ่งขึ้นมาเล่นบนเวทีผมได้ผมทำให้มนุษย์ที่ มีจิตใจในทางด้านศิลปะแบบ หันมามองพวกผมได้ผมไม่ใช่นักดนตรีใหญ่ผมไม่ได้มีใครผมเล่นที่ไหนก็ได้ ถามว่าทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้ ผมมีความสุขที่จะอยู่แล้วทำไมผมต้องเลือกที่จะเล่นดนตรีเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจเพราะผมภูมิใจผมจะเล่นดนตรี วงเขาเต็มครับไม่ได้ ก็เขาเต็ม ก็ ไม่รู้พูดไงอะเซ็งอะแต่ว่าเขาเต็มอะเราก็พูดอะไรไม่ได้ ผมมาผิดแนวครับ มาก็ มาผิด แบบว่าเรา แนวร้านเขาแนวผู้ใหญ่เรายังเอาเพลงรุ่นเรามาเล่น
หลายวันต่อมานัตตี้บอกว่าเครียดและอยากจะพักผ่อน
มาเดินเที่ยวสักหน่อยนะฮะหลังจาก ที่ประหยัดกันมาหลายวัน วันนี้ก็ ผมเล็งว่าจะต้องมาซื้อของสักนิดนึงแล้วก็อาจจะมากินข้าว เท่าไหร่ครับ ผมก็ต้องดูแว่นดูอะไรไว้บ้างฮะเวลาไปเล่นดนตรีต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่งที่เราต้องมีแว่นแฟชั่น
ลดไป 25% ก็เหลืออยู่ 6,400
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เลยครับ
อันนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ของมันจำเป็นอะต้องยอมรับว่ามันจำเป็นก็แบบว่า ใส่เล่นใส่อะไรบ้างถึงแม้แบบบางทีอาจจะ ไม่แน่ผมอาจจะไปเปลี่ยนเลนส์ใส่เป็นแว่น ปกติที่ผมใส่ทุกวันอะไรเงี้ยก็ นะใช้เงินกับของที่จำเป็นคิดอย่างนี้แล้วกัน เอามิ้นท์แล้วนะครับ ทุกคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ควรจะกินไอติมเพราะการกินไอติมมันทำให้อารมณ์ดี นะครับ อันนี้ไม่แพงเลยอะ ของมันหกถูกมากเลย ของดีมากเลย พี่อยู่ถ่ายก่อนได้ไหมผมขอตัดสินใจแป๊บนึงพี่จ่ออย่างนี้ผมคิดไม่ออกจริง นะพี่ขอผมคิดแป๊บนึงนะ พี่ครับอันนี้มันลดเหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือ2,600 บาท
มีเบอร์ 10ป่ะครับ
มีครับผม
ผมเอาคู่นี้คู่หนึ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวผมใส่ถุงให้ครับ
อันนี้เบอร์ 10เลยป่ะครับเดี๋ยว
ใช่ครับผม
สไตล์ด้วยอะไรด้วยครับโอเคอะราคาโอเคเลยอะโอเคเลยก็
มันแพงนะ
วันช้อปปิ้ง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 
เราได้เห็น2ด้านของคุณนัตตี้เมื่อกี้นะครับในด้านหนึ่งน่าชื่นชมมากเพราะว่าเป็นคนที่ความจริงมันง่ายมากเลยนะที่อยู่ดีๆจะแบบกลับไปบอกพ่อบอกแม่ไม่ไหวแล้วขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยมันสบายมาก่เพราะพ่อแม่เขามีอยู่แล้ว
ค่ะ น่าชื่นชม ใช ใช่ค่ะ
เขาต้องใจแข็งต้องมีศรัทธามีความเชื่อในความฝันตัวเองนะตรงนั้นแล้วก็
อืม
ใช่
ลุยต่อไปส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเด็กน้อยผู้ spoil ตัวเองเอาแต่ใจเหมือนกัน
เป็น เด็กน้อยหอยสัง
นะฮะตัวเล็กๆนะหน้าตาจิ้มลิ้มก็คืออยากได้อะไรก็ซื้อเลยแล้วก็
อยากได้อะไรก็ได้ ค่ะ
การประหยัดตามที่เราคุยกันไว้ก็ไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนเท่าไหร่นะฮะยังไงฮะเมื่อกี้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
วันเดียวใช้ไปเป็นหมื่น
ครูใหญ่ไม่ปลื้ม
ไม่ปลื้มเลย ทำผิดแน่ๆใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่สิงห์พูดนะฮะว่าในด้านหนึ่งเขาคือลูกคุณหนู
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
เขาเคยชินนะครับ
เขาเคยชินคือแต่เขาต้องไม่ลืมว่าถ้าสมมติเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวและมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ 30,000 บาท คุณหาเงินได้แค่ 17,000 วันเดียวคุณใช้เป็นหมื่นแล้ว แล้วลูกภรรยาที่บ้านจะทานอะไร
เขาบอกเขาจำเป็นนะเขาต้องมีแว่นไปใส่แล้วก็เขาต้องกินไอติมเขาจะได้อารมณ์ดีอย่างเงี้ยฮะ
ก็หาเหตุผลให้ตัวเอง
ปลอบตัวเอง
ก็คือมองเมื่อกี้มันไม่มีระเบียบ
ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยเลย
ผมได้ยินคุณทวีพูดบ่อยแล้วระเบียบทางการเงินเนี่ยมันอะไรกันแน่ฮะมันหลักการมันคืออะไรช่วยแปลอย่างตรงไปตรงมาให้ฟังหน่อย
คือวินัยทางการเงินคิดง่ายๆว่าถ้าสมมุติถ้าเราเขียนกฎกติกาให้ตัวเราเองนะฮะวันหนึ่งเราจะใช้อะไรบ้างไม่ใช้อะไรบ้าง
ครับผม
หาเวลาเงียบๆมีสติแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรมากมายนักเนี่ยเขียนนิ่งๆดูว่าเราชีวิตเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร
ครับผม
เขียนให้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแล้วเอาตัวนี้มาเป็นคู่มือชีวิตเราในการเดินออกไปข้างนอกเวลาเจออะไรก็ตามก็เอาคู่มืออันนี้มาดูว่าอันนี้อยู่ในข่ายที่เราจะใช้เราจะซื้อเราจะจ่ายไหม
เงินได้
คุณปุ๊กโกะใช้เงินง่ายอย่างน้องนัตตี้ไหมคือเจออะไรปุ๊บแบบแว่นจะซื้อรองเท้าจะซื้อ
คืออย่างบุโกะเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำมากๆค่ะจะซื้ออะไรเนี่ยบางทียืนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
จนคนในร้านรู้สึกว่า
สงสาร
มาตากแอร์หรือเปล่า หรือว่ามาจะมาหยิบอะไรหรือเปล่า แรกๆสมัยก่อนนะครับเป็นคนที่แบบเอายังไงดีนะเป็นคนที่พูดกับตัวเองอะค่ะว่า
อ่าฮะ
จะซื้อแต่ละชิ้นเนี่ยสมัยก่อนเราต้องคิดแล้ว
ครับ
อ่า
ว่ามันซื้อแล้วรายจ่ายของเราจะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งสภาพปัจจุบันนี้ด้วยระบบการเงินสมัยใหม่มีเรื่องบัตรเครดิตขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ใช่ไหมที่เราจะยั้งตัวเอง
ค่ะ มันไม่ได้เห็นเป็นตัวเงินไงคะ
ยั้ง เราไม่ได้ควักออกมาเป็นใบ
พอมันเป็นเห็นเป็นการ์ดรู้สึกว่าไม่ใช่เงินสดเรารูดปรึ๊ดปรึ๊ด
แล้วยังไม่ต้องจ่ายด้วย
ยังไม่ต้องจ่าย
เออ
แต่พอสิ้นเดือนมันเนี่ยเครียดแล้วนะ
ครับ กินข้าวไม่ลงเลยผอมเลย
หลายๆคน บางคนเงินเดือนออกมาปุ๊บไม่ได้ใช้เลยจ่ายค่าบัตรเครดิตหมดเลย
หักไปทันทีเลย
ใช่
ใช่
ใช่สิ่งที่เราพยายามจะทำอยู่รวมถึงการทำรายการนี้ด้วยเช่นเดียวกันคือกำลังจะบอกสังคมว่าการมีวินัยทางการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะคุณยังรับผิดชอบตัวคุณเองไม่ได้คุณจะไปรับผิดชอบครอบครัวหรือรับผิดชอบสังคมอย่างไร
ครับผม ครับ ครับผม
นะฮะคือสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องประเมินตัวคุณเองได้เลยว่าคุณมีรายรับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรมีรายจ่ายเกินเท่าไหร่นะฮะคุณจะควรจะมีเงินออมไว้เท่าไหร่นะฮะ
ครับ ครับผม
คุณจะต้องมีการอดออมบ้าง
นั่นก็เป็นข้อคิดจาก Expert Leader ของเรานะครับตอนนี้น้องนัตตี้ดูเหมือนกับว่า จะยังไม่มีทั้งกฎระเบียบของตัวเอง
ฮะ
แล้วก็ยังไม่คิดจะทำตามระเบียบนั้น แต่ว่าแน่นอนถึงจุดแล้วที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่
เพราะว่าเขามีความฝันใหม่เข้ามาในชีวิต มีคนที่เขาอยากดูแลเพิ่มในชีวิต เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อครับว่าปรากฏการณ์ปลุกฝันของคุณนัตตี้จะไปถึงจุดไหนครับกับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
The Expert ปลุกฝัน